เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง
ค่ะ
น้องอุ๋งอิงเข้าห้องอัดวันนี้ แต่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ไม่มา ปกตินะครับ
ค่ะ
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ที่เป็นคนแต่งเพลงให้เนี่ย
ค่ะ
ให้ศิลปินแต่ละคนเวลาศิลปินเข้าห้องอัด อาจารย์บิ๊กจะไปด้วยแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ถึงไม่มา
อื ม นั่นสิ
คุมน้องอุ๋งอิงเข้าห้องอัด
ไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไงเนาะ
แต่ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็โพสต์พร้อมกับมีเหตุผลด้วย และอีกเหตุผลที่สำคัญคืออาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์น่าจะไว้ใจเชื่อใจน้องอุ๋งอิงคิดว่าอุ๋งอิงทำได้ไม่ต้องไปคุมอะไรเยอะแยะหรอกให้บอสโจคุมไปเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ไว้ใจ <laughs> ใช่ ไม่ต้อง แล้วบอสโจไปคุมไหม
ไป
ไปเหมือนแต่ไม่ได้เหมือนคุมนะไม่ได้คุม
ใช่ไหม
ไปสนุกไปจอย
ครับผม ขออัปเดตเรื่องนี้ก่อนสาวสี
ค่ะ
ยังไงเราเข้าไปดูซีเฟซบุ๊กอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้น้องไปเข้าห้องอัดเพลง
ค่ะ ก็เหมือนขอกำลังใจด้วยนะ
ครับผมสาวซ้ำน้อยค่อยหักนะครับเห็นว่าเคาะแล้วนะว่าจะปล่อยในวันที่
ค่ะ อ่า
28
ใช่ไหมคะ
เดือนนี้ครับ
โอ้รวดเร็วทันใจมากเลยแล้วก็สำหรับน้องอิงเองนะคะก็ได้มีโชว์เกริ่นๆมาบ้างแล้วล่ะก่อนที่จะไปห้องอัดเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็บอกว่าแวะมาให้กำลังใจสาวสำน้อยน้องออมแอมโอ้ยน่ารักจังเพลงเพราะมาก
ครับ โอ้ ครับ
นี่แล้วก็อาจารย์บิ๊กภูมิ
นี่ไงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์บอกว่ายังไง
นทร์ วันนี้พี่บิ๊กติดภารกิจไม่ได้ไปคุมอัดเองส่งกำลังใจให้ศิษย์น้องนะครับวันนี้เข้าบันทึกเสียงซิงเกิลใหม่สาวสำน้อยคอยฮัก
ครับ ครับ
ทำให้เต็มที่นะครับแฮชแท็กก็ชื่อใส่แท็กอุ๋งอิงมานะคะอุ๋งอิงรัตนพรเพชรบ้านแพงแล้วก็คืออาจารย์บิ๊กก็ได้บอกเหตุผลแหละเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็หลายท่านหลายคนก็มาคอมเมนต์นะคะแล้วน้องอุ๋งอิงเนี่ยนี่ขอกำลังใจ
ครับผม สู้ๆสู้
ความคิดเห็นคน1,200 1,300 ป้าคือส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงกันเยอะมากสู้ๆครับน้องอาจารย์บิ๊ก
ๆครับ ครับผม
น้องก้อยโอ้แต่ก็
และหลายๆคนก็บอกว่าเพลงนี้เพราะมากๆเพราะมากๆรอเลยแฟนคลับ
ค่ะ วิ
FC ตอนนี้รอถล่มแชร์กดไลค์กดแชร์รอปั่นยอดวิวช่วยน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
รอเลยนะครับผม วันที่ 28
ค่ะ
ทางหน้าช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เจอกันนะครับ 9 โมงน่าจะเป็นเวลาเดิมเพราะเป็นเรื่องงามยามดีของทางสาวน้อยเพื่อน
ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้มีเสียงสาดเสียงลืออะไรเหรอสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มี moment หนึ่งนะครับที่เป็นโชว์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วงานเมื่อวานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับและผมก็ได้ดูทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับเขาก็ได้ไลฟ์ให้ชมเป็นไลฟ์ให้ชมฟรีนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงโชว์ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพอน้องโชว์จบในเพลงที่เป็นโชว์ของน้องนั่นแหละทีนี้
น้องชมน้องค่ะ
ก็มาถึง ตอนที่น้องได้พูดคุยกับแฟนคลับแล้วก็ได้พูดคุยกับพ่อยุทธได้ทักทายนะครับพ่อยุทธก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ส่งมุกให้น้อง
ทักทาย ค่ะ
เราได้เห็นว่าโอ้การ entertain การรับมุกบนเวที
อ่า ค่ะ
น้องเก่งขึ้นมาก
up level
และอีกหนึ่งอย่างสำคัญนะครับน้องได้ร้องเพลงใหม่
อ่า
ล่าสุดของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเพลงเทิงบาปที่คิดฮอดของคุณหมิวรัชดาพรเนาะที่เพิ่งปล่อยออกไปเมื่อ2-3วันที่แล้วนี่เองนะสาวสี
ค่ะ เทิงบาปเทิงคิดฮอด ค่ะ ค่ะวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะแล้วตอนนี้โหยอดวิว400,000กว่าเกือบ500,000 แล้วค่ะแล้วก็ยังติดมาแรง
ครับ โอ้ ครับ
อันดับที่ 9 นะคะซึ่ง
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีแต่เพลงฮิตๆอ่า
แต่เพลงดีนะแล้วเสียงของคุณหมิวดีมากเราฟังหลายรอบแล้วรู้สึกว่าโอ้เพลงดีเสียงดีมากฟังหลายๆรอบก็ไม่เบื่อ
อ่า อ่า แล้วเรา ค่ะแล้วเราแอบเห็นบอสโจโพสต์หลายคณะหลายคนเลยนะที่จะนำเพลงนี้ขึ้นไปร้องบนเวทีนะคะโอ้โหคนลุก
นะฮะ ครับ อือฮึ
<laughs> ไม่รู้หลุด
คือ ตอนนี้คณะหมอลำคณะต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เกือบทุกคณะเนี่ย
ค่ะ
กำลังแกะเพลงนี้อยู่
แกะเพลง
เพื่อที่จะเอาไปโชว์บนเวที
ค่ะ
เชื่อว่าอีกไม่นานจะได้เห็นเพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอดเนี่ย
อ่า
ได้โชว์บนเวทีต่างๆแน่นอนนะครับผมเนาะเพราะเป็นเพลงที่ดีมาก
ค่ะ แล้ว แล้วที่น้องอุ๋งร้องโชว์เมื่อคืนมีอะไรพิเศษไหม
ๆ น้องอุ๋งอิงร้องเพลงนี้เทิงบาปเทิงคิดฮอดของคุณหมิวเนี่ยคือจะน้องเอามาร้องในทำนองลำเพลิน
ค่ะ โอ้
ก็คือแหวกไปอีก
คือไม่ใช่ทำนองเดิมแต่เป็นเพ่ลงนี้แต่ทำนองลำเพลิน
ใช ทำนองลำเพลิน
โอ้
เก่งมากๆแล้วพอร้องจบน้องพูดคำหนึ่ง
เปิดฟังได้ไหมล่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วเราฟังทำให้เรารู้สึกว่าโอ้น้องเป็นคนถ่อมตัวจริง
อ่าเรารักคนไม่ผิด
เนาะน้องเป็นคนถ่อมตัวน้องเป็นคนติดดิน
เราติดตามคนไม่ผิด อ่า
น่ารักยังไงก็น่ารักอยู่อย่างนั้นไม่เคยอวดว่าตัวเองเก่ง
ค่ะ ค่ะแล้วก็น้องเองนะคะที่อยู่ในโซเชียลเนาะโซเชียลมีเดียตอนนี้คือต้องบอกเลยว่ากระแสแรงมากแล้ว
อ่า ครับ ครับ
ทีนี้น้องเองเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่เรารู้สึกว่าเหมือนน้องอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เขาติชมนะ
อือฮึ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
รู้สึกว่าปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบโอ้โหเหมือนคำที่
ครับครับ
FC ติชมเข้าไปเลย
ใช่ไหม
อ่าแล้วน้องถ่อมตัวว่ายังไงบ้าง
ฟังเดี๋ยวพาไปฟังก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเราจะขอชื่นชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวดูจบกันนะ
สะกิดฉันอีกแล้วเหรอเอออันนี้เป่าโจสะกิดสาวสีดูตั้งหลายรอบ
ชอบมากเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนอันนี้ขออนุญาตนะครับครับอันนี้ขออนุญาตนะครับผมคลิปจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจด้วยนะครับ
เหมือนเสมือนจริงมาก ค่ะ
ขอเปิดนิดนึงเนาะ
สมพร้อมกับยองกับสมซาสมลือ
เห็นอีหยังบ่เอาขอให้สังเกตดีๆเอาแบบอยู่ข้างหลังเอาพี่น้องเบอร์ข้างหลังเลยเดี๋ยวพี่น้องเบอร์ข้างหลัง
แวบๆบอ โฟกัสข้างหลังเลยพี่น้องตอนนี้ลูกสาวยังไม่เห็นเนาะลูกสาวยังร้องอยู่จนว่า
ยังไม่เห็นอีกยังไม่เห็นตอนแรกอะ โอ้ยแต่พูดถึงว่าด้วยเนื้อเพลงที่ความหมายดี
ค่ะ
แล้วแต่งด้วยภาษาที่สละสลวยคือคล้องจองกันไปหมดพอเอามาปรับให้เป็นทำนองลำเพลิน
ค่ะ ทำง่ายๆแต่ทำให้เป็นสละสลวยแล้วก็เป็นจังหวะที่น้องมาลำเพลิน
นะฮะคือก็ถือว่า
เออ
ร้องยังไงก็พอ
ทีแรกสาวสีก็ไม่ได้เอะใจข้างหลังเลยนะพี่น้องเพราะฟังอุ๋งอิงเพลิน
อืม อืม อ่า
ฟังไปเพลินแล้วที่บอกจะว่าเบิงดีๆเบิงข้างหลังมันมีหยังเอาข้างหลังมีหยัง
อ่ะนั่นก็คือเป็นกราฟิกนะครับกราฟิกของทาง
ก็เลยว่า อ่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขาเวลาร้องเพลงเนี่ยมันจะ
ค่ะ เขาจะเปลี่ยนพื้นหลังตามเพลง
เปลี่ยนกราฟิกเปลี่ยนอะไรตามเพลงแล้วเราจะเห็นว่าจะมีกราฟิกหนึ่งที่บอสโจออกมาเต้น
อ่า ค่ะ
พี่น้องครับเขาน่าจะใช้
อ่า
AI ในการทำนั่นแหละแต่ว่าท่าเต้นคือน่ารักดีเข้าใจไหมน่ารักดีเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเป็นบางช่วงนะ
ค่ะ น่ารักดีน่ารักน่ารัก แล้วก็เหมือนจริงมากด้วยนะ
อะไรเนี่ยพ่อยุทธทักนะ ใส่ข้างหลังน่ะ ลองเบิ้ง
โบเซียกับไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ไงพี่น้องน่ารักอ่ะชอบอ่ะ
อ่ะ เอาเราไปนี่
เราชอบอ่ะ
เขินอุ๋งอิงเขิน
แล้วอีกก็แซวบอกว่าเอาเพิ่งลงไปเมื่อกี้เองก็ได้ขึ้นมาอีก
เออ บาโจเปิดแล้วก็หัวเปิดแล้วก็หัวอยู่ตั้งหลายตั้งนานแล้วนะพี่น้องตั้งหลายครั้งหลายรอบเนาะ
คือก่อนนอนอ่ะสาวสีเราก็จะดูคลิปน้องอิงนี่แหละดูไปดูอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่านี่ประโยคนี้ประโยคนี้ประโยคนี้
อ่า ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยว อ่ะ ไฮก็มือปีฤดูกาลค้นหลายครับเมื่อวานนี่ครับ
ค่ะ
นั่น
อุ้ย
นี่แหละ
เสียงเป็ดยังลูก number one เลยนะ
แล้วน้องก็ขอบคุณแฟนคลับ
ดูนะ
FC คือน้องปลื้มมาก
ค่ะ
ที่แฟนคลับ FC มาให้กำลังใจแล้วก็มารับชมน้องเยอะขนาดนี้เพราะพ่อยุทธบอกว่าบอกบนเวทีนะครับบอกว่าหลายๆคนบอกว่ามาดูอุ๋งอิง
ค่ะ ใช่
พอน้องก็รับรู้แล้วว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาบอกว่ามาดูอุ๋งอิงแล้วน้องก็เลยถามนี่เดี๋ยวบอกมาเบิ่งเสียงเป็ดมาฟังเสียงเป็ดบ่จ้า
คือตั้ง อ่ะ อืม
นี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือว่าน้องเป็นคนที่ถ่อมตัว
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็น
ไม่เคยอวดนะว่าตัวเองเก่งกว่าคนนั้นคนนี้อะไรไม่เคย
ใช่ค่ะแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วสักทีอะ
ใช่ แมน
แล้วคือพอทำแบบนี้แล้วน้องเนี่ยเหมือนกับมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเห็นไหมเมื่อวานมาเยอะมากแล้วดูไลฟ์สดตั้งแต่น้อง
ครับ
ซาวเสียงอ่ะเป็นหมื่น
เป็นหมื่น check sound อ่ะ
เออ
คนดูเป็นหมื่นดูสดๆนะพี่น้องครับโอ้โห
ว้า แล้วบางงานน้องแบบว่าแฟนคลับมาหลายจนได้นั่งพื้นไหมพี่น้อง
พูดถึง
นั่งพื้นเพราะนั่งนั่งยองๆมันนานอ่ะ
ครับ
เออแฟนคลับมาเยอะมาก
พูดถึงว่าด้วยความน่ารักของน้อง แล้วก็ด้วยความสามารถด้วยความเก่ง
ค่ะ
ของน้องที่แฟนคลับ FC เนี่ยมองเห็นเองโดยที่ไม่ต้องน้องไม่จำเป็นต้องประกาศหรือว่าโอ้อวดอะไรเรารู้สึกว่าเราดูแล้วเห็นพัฒนาการของน้องที่เพิ่มขึ้น
อ่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
จากวันแรกมายังไง
ตั้งแต่วันแรกอ๋อ
พัฒนาการเพิ่มขึ้นมาขนาดไหนแต่
การันตีด้วย
ความน่ารักยังเท่าเดิมวันแรกมายังไงวันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็ไม่เคยถือตัวด้วยเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่แล้วก็การันตีด้วยการประสบความสำเร็จในผลงานเพลงต่างๆแล้วก็รางวัลที่ได้รับรางวัลใหญ่มากนั่นก็คือ
ครับผม รางวัลคมชัดลึก ลูกทุ่งอวอร์ด 2023 นะครับได้มาถึง 2 รางวัลและในตอนนี้นะครับผม
อ่า ค่ะ แว่วๆว่า
ทางคมชัดลึกก็ได้ออกมาประกาศล่าสุดนะครับว่า
ค่ะ
น่าจะมีการเสนอรายชื่อเนาะ
ค่ะ
สำหรับสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม
ค่ะ
เร็วๆนี้นะครับผม FC แฟนคลับของน้องอิงที่ฟังอยู่ถึงตอนนี้นะครับก็คือ
อืม รีบเลย <chuckles> รีบเสนอรายชื่อด้วยเอา <chuckles> ค่ะ
รอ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 ปักหมุดรอปักหมุดรอก่อน ปักหมุดรอก่อนเดี๋ยวเราสองคนเดี๋ยวฝากติดตามเราไปด้วยก็ได้
ฝากติดตามค่ะ
สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยติดตามไว้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเปิดหัวเมื่อไหร่เขาอัปเดตอะไรเมื่อไหร่เดี๋ยวเราสองคนจะรีบมาแจ้งข่าว
อัปเดต ค่ะ
FC แฟนคลับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ต้องเป็นของน้องเท่านั้นครับผมเนาะแต่ว่ามาลุ้นกันว่าน้องจะได้เข้าชิงกี่รางวัลแค่นั้นเองสาวสี
ค่ะ อ่า อ่า พอเห็นรายชื่อคือ80-90%เนาะเป็นชื่อ
ถ้าว่าภาษานางงามเด้อเขาสีว่าไหนหูบอนอนมง
อ่า นอน
นอนมง นอนมง
มงไม่ลงเจองงมาก
นอนมงนอนมานอนมงมาเลยเนี่ยภาษานางงามนะ
<chuckles> เอาภาษาเออเออค่ะค่ะ
นอนมงมาเลย
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องครับอ่ะโอเคครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับนั่นก็คือเพลงสาวสมอยคอยหักนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สาวสมัยค่อยหักค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ